โอเคก็สวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนดูทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Green Hell part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่วะ เฮ้ยเสือ มันอยู่ไหนมันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
เนี่ย อยู่ข้างหน้ามึง อ๋อจระเข้จระเข้ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาจระเข้เต้น
นี
โอ่้ยนึกว่าเสือกูไปยิงต่อไม่เสือกูเห็นดักแด้เป็นตาเสือไหมโอ้เห็นไหมดักแด้สองอันกูนึกว่าตาเสือกูเลยงึดไหล
กูกับเขียนนี่กันไม่ว่า
<laughs> โอ้โห
แย่เนี่ย
เปิดคลิปมากับพ่อไอ้เขี่ยมาดักรอเลย โอเคอุ้ยตรงนี้มีดอกบัวสาย โอ้ไม่รู้ว่าแม่น้ำนี้จะมีอะไรที่เราไม่เคยเจอหรือเปล่า
เฮ้ยดอกบัวนี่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 
เออเก็บไว้กับดอกบัว
เจความเจ
ดอกบัวสายเห็นตัว หวังว่าจะอีเขียสิบ่งานกูเฮ้ยยังนะยังนะ ยังร้อยอยู่นะ อ้า
อะไรล่ะครับ
ยังวะตัวยังร้อยอยู่วะ เห็นแต่สันหลังมัน เพื่อลงไปที่สุดดิ
มันลอยอยู่ไหน
จากกูเห็นแต่มันเป็นเป็นคือจังหลังไอ้แขมดำๆเลยลอยไป <laughs> เอาป่า ไปลงไปพร้อมกัน ลงไปพร้อมกันเราจะได้ไม่เกี่ยงกัน เขาไอ้เขียงก็ต้องมีเสียงไหม
โอ้โห กูไปละ
อีหยัง
กูไปละ
<laughs> เอ้ยกูละย่าน
เฮ้ยแคมป์ อ่าพบแคมป์อีกแล้ว
ไผมา ไผมาสั่งแคมป์ไหมวะ
มันผจญ
ว้าว ไผมาสั่งแคมป์ไว้ เราต้อง
เนื้อเน่า
ย่างเนื้อ โอ้เนื้อเก็บใส่กระเป๋ามาเน่าหมด
<laughs>
เซ็ง ไปตัวอะไรวะ โอ้โห
โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่ากำแพงนะเนี่ย งูหลาม
อ่ะ งูเขาเรียกว่าอนาคอนด้า
ดูจากความยาวแล้วประมาณ
โอ้โห
สิบแปดเมตรได้
ถ้ามึงคิดว่ามีตัวจริงๆอยู่มึงจะรู้สึกยังไงวะ
เนี่ยวิ่งครับ กลัว
<laughs> ผมไม่กล้าเล่นแล้วมั้ง โว้ยเก้อจระเข้อีหลี มันว่ายน้ำอยู่น่ะกูว่าแล้ววะ
แต่
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะอยู่ฝั่งทางพูดอ่ะ ปัง อ๋อคือฝ่าขึ้นมา ไปพิสูจน์ดิไปพิสูจน์ดิ อยู่ทางพุ่นเลย เออขอคนจริง <laughs> คนจริงอย่าหันเอาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วจัน
โอ้มาแล้ว มาแล้ว
ไม่มีเนื้อ พอดีเอ้ยลบได้ลบได้
ยิงหัวมัน ยิงโอ้ยยิงหัวมันยิงหัวมัน บ่มีลูกธนูว่ะ อ่ามีขนนกเอาวะมีอยู่ ขออีกลูกเดียว พี่พลาดเอากดผิดไปใส่ยามันขึ้นบ่ได้มันขึ้นบ่ได้
มึงตัวกูไปตายอีกด้วยกันนี่ไง
กูเป็นคนฆ่าเว้ย อ่ะอ่ะอ่ะเอาเนื้อมาย่างเอาเนื้อมาย่าง เอา เหี้ยคือเก็บเนื้อบ่ได้ เฮ้ยได้ได้ได้ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อจระเข้มาย่างแล้วเรา แต่แต่รู้สึกว่าตอนนี้เรา จะง่วงมากเลยนะ เอานอนก่อนดีไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกิดมีอีกตัวหนึ่งทางนู้น ที่เดิมเลย น่าจะคนละตัว
อุ้ย ตกใจงูส้นตีนนี่ก็
<laughs> แม่ง อะไรงูงูเหลือมเอองูเหลือม เฮ้ยตอนนี้กระเป๋าเปิดได้เอ้ยมีกระป๋องอะไรไม่รู้ ว้าว เรายังไม่ได้สำรวจเลยนะ ตรงนี้มันมันเคยมีคนมาอยู่หรือเปล่าคือ
น่าจะมีนะครับ ดูจากรูปทรงแล้ว
เฮ้ยปลาปลาอย่างเกิดตัวไง เอาละก็ <laughs> คือว่าอย่างกระถอย มึงเห็นว่าผู้เราวายอยู่ผู้เราตัวไง เอาเบ็ดตกดิเอาเบ็ดตกดิ ลองเอาเบ็ดตกดิ เอาเบ็ดเอาเบ็ดตกดิ
เอาเบโตคำโม่คำจา
ปัง เอามีเบ็ดอยู่แม่นบ่
ไปไปนอนก่อนครับ
บ่นอนแล้วนอนอิ่มแล้วเอาเบ็ดมานี่เด้เอาเบ็ดมายืม อ่าคันเบ็ดอยู่ไหนนี่ไง บ้าเอ้ยกูต้องใส่อันนี้อีก โอ้ต้องผลิตเป็น ตะขอ ตัวเบลเลอร์เลยครับปลา
โอ้แล้วน้ำตื้นสุดเลย
เอาใส่บ่ได้วะ ว้าวเสร็จแล้วก็ใส่เหงี่ยอย่างนี้ครับผม ตกไปเลยฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมาแล้วโอ้ยตัวเบลเลอร์เลย อ้าวหลุดอือหือ ชิบหายละมันอยู่ใกล้ๆเราเลยมันอยู่ใกล้ๆเราเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย โอ้ ปลามังกรหนูนึกว่าปลาอะไร เอาเกลือมึงอยู่ไหน มันข้ามไปไหนนะ
เห็นครับ
มึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ริมน้ำอยู่บ่
อัน
กูคือบ่เห็นมึง ฟังหมองเฮามาบ่
อยู่อยู่ตรงข้ามเลย
เฮ้ยตรงนี้มันมีสะพานข้ามนี่หว่าเราไม่ต้องว่ายน้ำ แล้วมันก็เป็นป่าไผ่ด้วย
อยู่ไส มึงหันหน้ามาทางมึงตกปลาไหม
กูบ่เห็นมึงนี่ล่ะ ตกปลาอยู่ทางไหนวะ มึงว่ายน้ำมองกูตกปลาเห็นบ่
บ่แล้วกูย่างข้ามเอาย่างอ้อมเอา โอ้โหไอสัตว์นั่นมันหน่อยๆโต
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อีแขนบ่
เออ
แล้วกูสิข้ามไปหา ตรงนี้มีสะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ ไผ่ ทอดฟังฟ้า ให้ก้าวเดิน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเพจติดลิขสิทธิ์มันร้องเหมือนมันร้องเหมือนเกิน
เออ
พาเชว้าย ปัง อยู่ข้างหน้ากูเลยอยู่ข้างหน้ากูเลย หมดยังเกื้อ
เรียบร้อยครับต้องการมีดแล่เนื้ออย่างเดียว ถ่ายรูปดูหอถ่ายรูปดู
บ่ เอารูปนี่วะ
เออหนูนางไทยฮะนะ
เหมืองจระเข้ ไปทายแนะนำมาเลยบอกว่า ต้องทางนี้เออ
นึกว่าจะแน่วะ
อ่ะ เออต้องอย่างงี้หนึ่ง สองสาม ห้า
เอ้ยออกออกออก
ว้าย เหี้ย ตกใจหมด โคตรเหี้ยเลยฮะ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าของแท้ ว้าว ขอลูกธนูกูขอแค่ลูกธนูกูคืนพอละกูไม่เอาเนื้อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกธนูอยู่ไหนเราว่าเรา
บอกว่ากลับมาค่าย
เราว่าเราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนไหม โอเคผมสำหรับ อี พี นี้ก็เอาเป็นว่าขอจบไว้ เท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกมต่อๆไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเกมอะไรนั้นยังไม่บอกนะฮะเพราะว่าเรายังไม่มีเกมที่จะเล่น แต่คิดว่าคงจะมีแน่นอนนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมฮะก็ กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะโอเคบาย